ครับรีดสาใจร้ายนะครับเดี๋ยววันที่เก้าจะส่งมอบนะครับเตรียมแม่พันธุ์ไว้สองโรงทั้งหมดหนึ่งร้อยสามสิบห้องรีดตอนเช้าได้ยี่สิบแม่ตอนเย็นยี่สิบแม่อ่ะ มา วันที่เก้าจะทำการส่งมอบที่ เอส จี นะครับแต่ผมรีดเอาไว้ใช้งานก่อนนะครับลูกไก่จะไม่ได้มีจำหน่ายต้องไปซื้อที่ เอส จี เท่านั้นนะครับผมรีดเอาไว้ใช้งานนะครับโตมาลูกมันเป็นหนุ่มผมก็เอาไว้ชนแพงตัวเมียเป้าหมายเอาเข้าทำแม่สองร้อยแม่ที่เหลือก็มีแบ่งปันตอนไก่สาวรอหกเดือนได้ครับ โอ้โหคนครับ นี่สาใจร้าย เอามา ลูกสาจอมโหด เสริมได้ถึงสามสิบนะเช้า
ใกล้เคียงพี่
ใกล้เคียงนะครับยี่สิบกว่าแม่เอามา อันนี้ใส่ไปยัง อ่าแล้วนี้ไม่เข้าอ่ะเอามานี่ก่อนเนี่ยเข้าไปไหนอ่ะ นี่ไง หมูสะดำ นี่ลูกสาวเอวานนี่แม่ตัวท็อปเลยครับ เอวานจะเป็นมาล่อตีไทยสีเทานะ แล้วมาผสมย้อนเข้าแสนคน ไข่แล้วนะครับลูกสาวใจร้ายนะครับ นี่ผสมด้วยแสนเหลี่ยม ลูกสาวแสนเหลี่ยม สิบเจ็ด เอ็ม แสนเหลี่ยมนี่ ตัวได้คู่ สิบเอ็ด สิบเจ็ด เอ็ม คู่ตีถอนนะครับ มหาราช นี่เลย ตัวไหนไข่แล้วไม่ต้องผสมนะตัวไหนดูด้วยตัวไหนไข่ไข่แล้วไม่ต้องผสมติดแล้ว มา ผมจะรีดทุกเช้านะครับแล้วก็ตอนเย็นจะรีดอีกครั้งหนึ่งนะครับ รีดจนวันที่แปดนะครับ ผมเตรียมตัวเมียไว้สองโลนะครับหนึ่งร้อยสามสิบแม่นะครับรีดทุกวันทุกวันแต่บางทีทำคลิปไว้แต่ผมก็ไม่ค่อยได้เอามาลง เนี่ยพวกนี้ไข่หมดแล้วนะครับ โหแม่สวยๆเลย ดูแม่พันธุ์ สวยป่ะ นี่นะครับ เลือดเข้มๆเลยนะครับ นู่นโรงนู้นสร้างใหม่โรงแล้วนะครับ กำลังสร้างโรงเพาะอีก เอามาอีกทีนึง เอามาอีกทีนึง ก็พัฒนานะครับมาล่อตีไทยนะครับชอบแบบไหนทำแบบนั้นผมเองผมชื่นชอบแบบแบบนี้นะครับแล้วผมเชื่อว่าหลายๆคนก็ชอบแบบผมนะครับก็ฝากด้วยนะครับขอบคุณมากครับ